วันนี้จะมาแกะกล่องกีตาร์นะครับ กีตาร์ที่ลูกค้าสั่งนะครับ เมื่อได้รับแล้วเปิดกล่องออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ก็มีกีตาร์กับของแถมนะครับ อันนี้นะครับการแพ็ค ก่อนส่งถึงลูกค้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มี bubble กันกระแทกนะครับ และที่คอก็ แข็งแรงแน่นหนาดีนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ Passion นะครับ 41 นิ้ว เป็น ตัวนี้เป็นโปร่งธรรมดานะครับ การแพ็คก็ bubble เยอะมากนะครับ 1 2 3 3 ชั้น ครับ โดยประมาณนะครับประมาณนี้ นะครับ อันนี้ย่อนสายมานะครับ เพราะว่าถ้า ตั้งสายมาเลยนะครับ จะมีปัญหาได้ ก็จะแพ็คมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีของแถม โดยพื้นฐานทั่วไปก็จะมีกระเป๋า นะครับ มีสายสะพาย มีหกเหลี่ยมขันคอ มีปิ๊กแล้วก็ที่เก็บปิ๊กนะครับ อันนี้แกะกล่องแค่นี้ก่อนนะครับ